ยามราตรีอับเแสง บทที่ยี่สิบหก ข้าขอโทษ อย่า อย่าร้องไห้เลยนะ ซานหลางอ้อนวอน สองแก้มของนางแดงก่ำเหมือนลูกพลับสุก เขาเช็ดน้ำตาให้พลางพร่ำบอก ข้า ข้าเพียงแต่ตกใจเกินไป ก็เจ้าสลบหน้าซีด นอนเหมือนคนตายเช่นนั้น เหมือนจะล้วงควักหัวใจข้าออกมาทั้งดวง ข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะข่มเหงเจ้าเช่นนี้ จื่อซิ่งมองเขาอย่างฉงน แล้ว แล้วท่านจะดูถูกข้าหรือไม่ นางเสียงอู้อี้เหมือนเสียงยุง ทว่าโชคดีที่ซานหลางหูดี ฟังพอจับใจความได้ นางกำลังเปลี่ยนเรื่องหรือ เขารู้สึกกัดกุ้มกระวนกระวาย เฝ้าซักถามอย่างใจเย็นกว่าจะเข้าใจ พอรู้แล้วก็ไม่ทราบว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี เห็นภรรยาหน้าแดงจนแทบจะคั้นออกมาเป็นเลือดได้ ก็แอบหัวเราะอยู่ในใจ ไม่ว่านางจะปฏิบัติต่อคนอื่นเช่นไร แต่สำหรับเขา นางนุ่มนวลเอาใจมาตลอด ซิ่งเอ๋อ ทำให้ข้ามีความสุขนะไม่ว่า เขาแนบริมฝีปากกระซิบข้างหู เสียงกรีดร้องของเจ้าไพเราะจับใจเหลือเกิน ข้าชอบฟัง จื่อซิ่งหน้าร้อนเผา รีบพลิกตัวหันหลังตัดบทคำพูดล่อแหลมของอีกฝ่าย ไม่ฟังท่านพูดเหลวไหลแล้ว ข้ามิใช่ผีผานะ ซานหลางยิ้ม ก่อนแนบตัวลงกับแผ่นหลังบอบบาง และเปล่าเปลือยของภรรยาอย่างมีความสุข จื่อซิ่งคิดจะลุกจากเตียง ไปดูแลงานบ้าน ซานหลางไม่ยอมด้วยทั้งละอายใจและสงสาร ทั้งยังสั่งกำชับให้จีเสียงคอยเฝ้านางเอาไว้ นางรู้สึกอึดอัด รำคาญใจ อันที่จริงก็แค่สลบไปชั่วครู่ ประมาณหนึ่งชั่วยามเท่านั้น ต้นเหตุสำคัญคือ อายุยังน้อย ฝึกปรือยังไม่ชำนาญ ช่วยไม่ได้ แม้นางจะมีพรสวรรค์ในการฝึกกำลังภายใน แต่เป็นเพราะสิ่งที่ต้องเรียนรู้มีมาก และหลากหลายแขนง ที่ทำได้ถึงระดับนี้ ก็นับว่าน่าตื่นตะลึงแล้ว วิชาสืบทอดของท่านฝูซื่อ มีการใช้กำลังภายในในการรักษาอาการป่วยด้วย นางเคยได้แต่ท่อง แต่ไม่เคยมีโอกาสทดลองใช้จริงมาก่อน นี่ก็คือข้อเสียของการถูกเลี้ยงดูในห้องหับอย่างกุลสตรี รู้เพียงทฤษฎี ไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติจริง ยิ่งวิชาแพทย์ ยิ่งจำเป็นต้องอาศัยประสบการณ์จากหน้าเตียงคนป่วย ความรู้ที่ร่ำเรียนมาจึงจะได้ใช้และพิสูจน์ ข้าไม่เป็นไรจริงๆ จื่อซิ่งบอกอย่างจนปัญญา ไม่ได้ ซานหลางไม่เปิดโอกาสให้ต่อรอง นอนพักสักวันสองวัน แล้วดื่มยาบำรุงมากๆ ข้าไม่ใช่คนที่เพิ่งคลอดนะ เพราะอะไรจึงชอบให้ข้ากินไก่น้ำมันงาอยู่เรื่อย จื่อซิ่งเกาศีรษะพลางบอกเล่า พี่สะใภ้ใหญ่ใจอ่อนเกินไป สาวใช้ที่ชื่อซิ่วหลันอะไรนั่น ต้องให้ข้าจัดการถึงจะได้ ซานหลางทำหน้างุนงง แม้จะรู้ว่านางจับสาวใช้ประจำตัวของพี่สะใภ้ใหญ่ขังไว้ในห้องเก็บฟืน แต่ก็ไม่เข้าใจว่ากับสาวใช้ที่ไร้ความสำคัญเช่นนั้น เหตุใดจึงต้องจับตามองเป็นพิเศษ ข้าเห็นมามากแล้ว จื่อซิ่งอธิบายอย่างไร้อารมณ์ ในโลกนี้ไม่มีเรื่องใดโง่งมไปกว่าการพูดว่าจะยกคนใกล้ตัวให้เป็นเมียน้อยของสามี เดิมทีคนอาจจะไม่คิด แต่ไม่นานก็จะบ่มเพาะความคิดความหวังขึ้นในใจ พอนานวันเข้าก็ยิ่งฝังใจและยิ่งอันตรายขึ้นเรื่อยๆ ซิ่วหลันคือสาวใช้ที่ตามพี่สะใภ้ใหญ่แต่งออกมาจากบ้านเดิม ซานหลางกล่าวอย่างตะลึงอึ้งงัน ผ่านมาตั้งนานแล้ว ก็ใช่นะสิ น้ำเสียงจื่อซิ่งเย็นชาขึ้นเรื่อยๆ พี่สะใภ้ใหญ่สมัยยังอยู่ในบ้านสกุลเฝิง เบื้องบนถูกกดขี่ด้วยแม่ของท่าน เพราะแม่ท่านย่อมไม่อยากเห็นพี่สะใภ้ใหญ่มีบุตรชายบุตรสาวหลายคน คิดอะไรอยู่ก็ต้องอดกลั้นไว้ก่อน แต่พอแยกครอบครัวออกมาแล้ว ฐานะยากจนไม่ค่อยมีคนรู้จัก ใจก็ยิ่งกล้า ยามภรรยาเพื่อนบ้านไปมาหาสู่ ก็จำเป็นต้องแสดงตัวว่าเป็นภรรยาที่ใจกว้างและเพียบพร้อมด้วยคุณธรรม ถึงจะพบหน้ากันแค่ไม่กี่ครั้ง แต่ได้ยินว่าต้าหลางกับพี่สะใภ้ใหญ่ แม้แต่งงานกันมานานหลายปี ชีวิตคู่ก็ยังคงหวานชื่นเหมือนน้ำผึ้ง สาวใช้ประจำตัวที่กัดฟันไม่ยอมแต่งงานออกไปคนนี้ ไม่อิจฉาจนอกแตกตายก็แปลกแล้ว นางไม่จำเป็นต้องทำร้ายพี่สะใภ้ใหญ่ถึงตาย เพราะคนท้องปกติอารมณ์ก็จะอ่อนไหว หากว่าร่างกายเสื่อมโทรมเพราะคลอดหรือแท้ง โอกาสจะได้เป็นบ้านน้อย ย่อมเกิดขึ้นได้สมความตั้งใจ ซานหลางฟังจบก็หน้าบึ้ง สาวใช้ที่รับใช้อยู่ในห้อง พอเห็นเข้าถึงกับตัวสั่น น่องเกร็งเป็นตะคริว ข้าจะจัดการเอง เขาบอกเสียงราบเรียบ เยียบเย็นดุจน้ำแข็ง อะ เรื่องนี้ไม่สมควรให้ท่านพูด จื่อซิ่งร้องอย่างตกใจ นี่เป็นเรื่องภายในบ้าน สมควรให้ข้ากับพี่สะใภ้ใหญ่ ข้าไม่เชื่อว่าพี่ใหญ่จะปกป้องสาวใช้ที่ทรยศเจ้านายคนนั้น เขาถลึงตาใส่จือซิ่ง เป็นการเตือนไม่ให้ลุกจากที่นอน จากนั้นก็ข่มโทสะแหวกม่านเดินออกไป ตอนไปโกรธจัด ตอนกลับมากับยิ้มน้อยๆ นางถามอย่างไรเขาก็ตอบอย่างคลุมเครือ เพียงบอกว่าพี่ใหญ่โกรธจนแทบจะบีบคอสาวใช้คนนั้นทิ้ง รีบเร่งจัดการขายตัวนางไปเสียไกล เจ้าคบหาสมาคมกับนายหญิงตระกูลคหบดีตั้งมากมาย หรือว่าพวกนางมิได้สอนเรื่องการรับภรรยาน้อยให้เจ้าฟัง จือซิ่งเหลือกตาค้อน จะมาสอนอะไรข้า ข้าก็คือภรรยาที่ขี้หึงที่สุดในแผ่นดิน กระบองพระราชทานยังเก็บไว้ดีอยู่นะ ซานหลางหัวเราะเสียงดัง ความกัดกุ้มกังวลมาลายหายไป เขาชะโงกเข้ามาจุ่มพิษที่ปาก จากนั้นซุกหน้ากับซอกคอหอมกรุ่น กั้นหัวเราะอยู่ในลำคอ ต่อมาเมื่อจือซิ่งไปเยี่ยมพี่สะใภ้ใหญ่ จึงรู้ว่าตนดูคนแม่นยำถึงเก้าในสิบส่วน หลังจากแยกครอบครัวออกมา ต้าหลางที่มีทั้งฝีมือและมนุษยสัมพันธ์ ติดต่อคบหาคนอย่างกว้างขวาง จึงเปิดร้านขายของชำ ทั้งข้าวสาร ข้าวสาลี่ ถั่ว และข้าวโพดมีครบ ขายให้กับพวกช่างฝีมือ และพ่อค้าหาบเร่โดยเฉพาะ ต้าหลางค้าขายเก่ง หน้าร้านจึงว่างเปล่า แทบจะไม่เหลือสินค้าคงค้าง เงินสดหมุนได้เร็ว อย่าว่าแต่มีสัมพันธ์อันดีกับคนขายสินค้าต้นน้ำ กับร้านค้าที่ขายสินค้าประเภทเดียวกัน ก็ไปมาหาสู่ ตอนนี้พี่สะใภ้ใหญ่ท้องแก่ นายหญิงของร้านค้าเหล่านี้ มักจะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนบ่อยๆ ซึ่งก็หนีไม่พ้นปากยื่นปากยาว พูดจนพี่สะใภ้ใหญ่เก็บเอาไปคิด ริอาจทำตัวเป็นภรรยาผู้ใจกว้าง จนย้อนกลับมาเป็นภัยทำร้ายตัวเอง เรื่องที่ไม่มีลูกชาย เป็นปมด้อยในใจพี่สะใภ้หม่ามาตลอด นางมักจะรู้สึกผิดต่อสามี หนำซ้ำคนรอบข้างยังพูดไม่หยุดว่าครรภ์นี้จะต้องเป็นบุตรสาว ครรภ์ยิ่งแก่ ความรู้สึกก็ยิ่งหวั่นไหว ยิ่งเห็นต้าหลาง ทั้งต้องดูแลร้าน ทั้งต้องดูแลตน ทำเอาซูบเซียวไปไม่น้อย ก็ยิ่งบังเกิดความละอายใจ จึงเลอะเลือน ถึงขั้นถามสิวหลันว่ายอมเป็นภรรยาน้อยของนายท่านหรือไม่ เพราะถามแบบนี้แหละ จึงทำให้เกิดเรื่อง จือซิ่งตำหนิอย่างไม่พอใจ พี่สะใภ้ใหญ่ ท่านเลอะเลือนไปจริงๆ สามีภรรยาที่รักใคร่กัน สุดที่จะรับเรื่องทำร้ายจิตใจเช่นนี้ได้ ชอบเอาใจตัวเองไปวัดใจคนอื่น แล้วถ้าตอนนี้พี่ใหญ่กลัวว่าตัวเองยุ่งเกินไป ไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ท่าน หาชายหนุ่มมาให้ท่านคลายเหงาเล่า ท่านจะดีใจหรือไม่ พูดจาเหลวไหล สะใภ้หมาตวาดเสียงหลง ดูสิ ถามแค่นี้ท่านยังโกรธเลย แล้วเหตุใดไม่คิดถึงใจพี่ใหญ่บ้างว่าจะโกรธเหมือนกันหรือไม่ เขาอุตส่าห์มอบหัวใจให้ แต่เพื่อความเป็นภรรยาที่ใจกว้างเพียบพร้อมด้วยคุณธรรม ท่านกลับยัดเยียดหญิงอื่นให้สามี พี่สะใภ้ใหญ่ลองคิดให้ดี ที่ท่านทำนั้นเพื่อพี่ใหญ่หรือเพื่อไม่ให้ตัวเองถูกคนอื่นว่า สะใภ้หมาก้มหน้าหลั่งน้ำตาอย่างละอายใจ จื่อซิ่งเห็นอีกฝ่ายทำท่าเหมือนจะคิดได้ ก็แนะนำให้กำลังใจอย่างนุ่มนวล จากนั้นก็ตรวจชีพจรและสั่งกำชับ ทั้งยังอุ้มหลานชายตัวน้อย ที่มีชื่อเล่นว่าเวินเกอเอ๋อมาดูเล่น คุณหนูใหญ่วิ่งกึ่งกระโดดตามเข้ามา ผู้เป็นมารดาต่อให้เศร้าเสียใจเพียงไร แต่พอเห็นบุตรสุดที่รัก ความเศร้าก็จางหายไปจากใบหน้า วันนั้นพอกลับบ้าน ซานหลางก็ยิ้มสดใส ยังคงเป็นซิ่งเอ๋อของข้าฝีมือเยี่ยม พี่ใหญ่ไม่พูดกับพี่สะใภ้มาหลายวันแล้ว แต่พอเจ้าไปเยี่ยม ทั้งสองคนก็กุมมือกันร้องไห้ ต่างฝ่ายต่างขอโทษ จื่อซิ่งทุบอกเขาอย่างพันพาน ดูท่านสิ ฝึกวิทยายุทธประสาอะไร ฝึกจนหูไวตาไว แต่กลับเอาไปแอบฟังผู้อื่น คิดแล้วก็ถอนใจ เฮ้อ ไม่เห็นมีอะไร ก็แค่ได้เห็นมามากเท่านั้น ท่านพ่อข้ามีภรรยาน้อยหลายคน พวกนางชอบแย่งกัน ประเคนสาวใช้ส่วนตัวให้เป็นเมียเก็บ เพื่อจะได้สร้างพวกสร้างความมั่นคงให้กับตนเอง ผลปรากฏว่าความมั่นคงนั้นหามีไม่ แต่กลับเพิ่มคู่แค้นขึ้นมาอีกคน บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาและอาฆาตมาตร้าย ซานหลางดึงนางไปกอดเงียบๆสักครู่ จึงกล่าวว่า เรื่องพูดเพ้อเจ้อหวานเจ้ย แต่ไม่เป็นจริง ข้าไม่ลดเกียรติตัวเองลงไปทำหรอก เจ้าคอยดูต่อไปก็แล้วกัน จื่อซิ่งแอบก้มหน้ายิ้ม ท่านกับพี่ใหญ่มิเสียแรงที่เป็นพี่น้องกัน ต่างให้ความสำคัญกับคุณธรรมน้ำใจ เช่นนี้ข้ามีหรือจะไม่เชื่อ ที่แท้ความรู้สึกหวานชื่นในใจก็เป็นเช่นนี้เอง คล้ายน้ำตาลกรวดที่กำลังหลอมละลาย เดือดปุดแตกฟอง ส่งกลิ่นหอมหวน เห็นเห็นอยู่ว่าเขามิได้พูดคำหวาน แต่นางกลับซาบซึ้งใจ จนแทบจะร้องตะโกน และร้องไห้ออกมาในคราเดียวกัน ซานหลางหยิบผีผาออกมา ดึงจื่อซิ่งให้นั่งบนตัก จับมือสอนนางดีดเพลง ตำนานรักดอกเหมย แต่ทว่าดีดไปดีดมา เหตุไฉนจึงเปลี่ยนเป็นดีดจื่อซิ่งแทน จนแทบทำผีผาหล่นจากตัก ก็ต้องเก็บความสงสัยไว้ แล้วค่อยมาหาคำตอบเอาทีหลัง อากาศหนาวเย็นขึ้น หิมะเริ่มโปรยปรายหนาตา ซานหลางยุ่งจนทำอะไรไม่ถูก สะสางงานราชการที่สะสมอยู่หลายเดือนมิใช่เรื่องสนุก จื่อซิ่งก็มิได้อยู่บ้าน นอกจากออกไปสังสรรค์พูดคุยกับบรรดานายหญิงตระกูลคหบดีแล้ว ต่อให้ฟ้าผ่าฝนกระหน่ำ ก็จะต้องไปเยี่ยมพี่สะใภ้ใหญ่เป็นประจำทุกวัน ประการแรก เพราะนี่คือเขตเมืองหลวง แม้จะเปิดเพียงร้านค้าเล็กๆ แต่หากไม่มีคนคอยหนุนหลัง ก็จะเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนาม จะขยับอะไรก็ติดขัดไปหมด มาดว่าซานหลางไม่พูด แต่กับพี่ชายต่างมารดาคนนี้ เขาทนุถนอมห่วงใยยิ่ง พี่สะใภ้ใหญ่ก็เป็นคนอ่อนโยนมีเมตตา ดังนั้นเอาตราขุนนางของผู้ถวายงานเฝิง มาแปะบนธงโบกสะบัด สนับสนุนว่ามีเหตุผลถูกต้องเพียงพอทุกประการ ประการที่สองคือ นางไม่มีโอกาสได้เห็นกรณีตัวอย่างโรคของคนก่อนคลอดและหลังคลอดมาก่อน จึงรู้สึกสนใจยิ่ง ทั้งยังสามารถถือโอกาสพิสูจน์ความรู้ด้านกุมารเวชที่เรียนมาจากตำรา นี่เป็นโอกาสที่หาไม่ได้ง่ายๆ เนื่องจากไปมาหาสู่กันเป็นประจำ สองครอบครัวจึงสนิทสนมแน่นแฟ้น คุณหนูใหญ่พอเห็นจื่อซิ่ง ก็อ้าแขนกว้างวิ่งเข้ามาหา ร้องเรียกเสียงใสว่าอาหญิง ต่อจากนั้นก็เกาะหนึบไม่ยอมห่าง พี่สะใภ้ใหญ่ก็แซงทำเป็นต่อว่าอย่างหมั่นไส้ ในสายตามีแต่อาหญิงคนเดียว ไม่สนใจแม่แล้ว นี่ก็เป็นเพราะนางอิจฉา กลัวว่าน้องชายจะแย่งความรักไปหมด จื่อซิ่งแตะจมูกหลานสาวอย่างเอ็นดู อย่าเลย วันๆเอาแต่แย่งข้าอุ้มน้อง กระทั่งไม่สนใจว่าน้องกำลังดูดนมอยู่ สะใภ้หม่าบ่นไปยิ้มไปอย่างชื่นบาน ใบหน้าที่มิได้งดงามมากมาย เปล่งปลั่งสดใสด้วยความสุขจากภายใน ทำให้คนมองยากที่จะเลื่อนสายตา หลังจากต้าหลางแยกครอบครัวออกมา ฐานะเทียบกับสมัยก่อน นับว่าจนลงมาก แม้แต่แม่นมก็ไม่มีปัญญาจ้าง นางจึงต้องให้นมลูกเอง แม้จะอ้างว่าที่นางเปล่งปลั่งแข็งแรง เป็นเพราะจื่อซิ่งคัดเลือกของบำรุงดีๆมาให้ แต่ไม่สำคัญเท่ากับความรัก ความเอาใจใส่ของสามี ถึงแม้เรื่องของซิ่วหลันจะทำให้ต้าหลางโกรธจนปาถ้วย เกิดสงครามเย็นเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่แต่งงานกันมา แต่จะมีอะไรที่สามารถทำให้ภรรยาอิ่มเอิบมีน้ำมีนวลได้มากเท่ากับความรักเดียวใจเดียวของสามี บางครั้งบางคราวมีต่อปากต่อคำทะเลาะกัน ต้าหลางมักจะหยิบยกเรื่องน่าน้อยใจนี้ขึ้นมาตอบโต้ กดดันสะใภ้มาจนตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แต่อย่างมากนางก็แค่แง่งอนใส่ ทว่าในใจยังคงอิ่มเอิบเป็นอย่างยิ่ง เห็นอีกฝ่ายมีความสุขเช่นนั้น จื่อซิ่งกลับรู้สึกหนักใจและทำใจไม่ได้อยู่บ้าง หมู่นี้ซานหลางกับต้าหลางมักจะสนทนากันเป็นการส่วนตัวบ่อยๆ นางไม่ไถ่ถาม แต่มิได้หมายความว่าเดาไม่ออก นางกับซานหลางนั้นไม่มีทางเลือก เพราะได้ขายชีวิตให้กับจักรพรรดิไปแล้ว แต่จะดึงต้าหลางลงน้ำไปด้วยนั้น มองทางด้านบ้านเมือง หากต้าหลางสร้างคุณงามความดีต่อแผ่นดิน กิจการค้าขายเสบียงจะต้องได้รับการสนับสนุนจากองค์จักรพรรดิจนมีอนาคตไกล แต่ทางด้านครอบครัวเล่า นี่นับว่าเป็นเรื่องดีจริงๆหรือ ข้าเชื่อใจพี่ใหญ่ ซานหลางตอบอย่างครุ่นคิด และข้าก็ต้องตอบแทนที่เขาไว้ใจข้าด้วย เงียบไปเป็นครู่ จื่อซิ่งจึงพยักหน้าอย่างลังเล นางออกไปคบค้าสมาคมกับพวกภรรยาคหบดีบ่อยๆ ย่อมเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้อย่างชัดเจน และก็รู้ว่าเพราะเหตุใดจักรพรรดิจึงทรงร้อนพระทัยเช่นนี้ ภายในมีพระพันปีกับเหล่าพระประยูรญาติคอยทำสงครามเย็น ภายนอกมีเผ่าอนารยชนมองตาเป็นมันจ้องจะรุกราน แคว้นต้าเยียนก่อตั้งมากว่าสองร้อยปี แผ่นดินสุขสงบมาช้านาน สังคมเริ่มมุ่งหาความหรูหราฟุ่มเฟือย ด้านวัฒนธรรมยังพัฒนาไปไม่ถึงไหน ทว่าด้านการทหารกลับปล่อยอาชากับเขาหนานซานเสียแล้ว แสนยานุภาพทางการทหารตกต่ำลงอย่างหนัก วินัยการทหารละหลวม มีแม่ทัพก็เหมือนไม่มี ยังดีที่สวรรค์ทรงเมตตา หลายปีมานี้ไม่มีทั้งมหันตภัยจากธรรมชาติและมนุษย์ มิเช่นนั้น ในสภาพที่ท้องพระคลังว่างเปล่า บนล่างรับสินบนกันจนติดเป็นนิสัย แคว้นต้าเยียนที่มีช่องโหว่เป็นร้อยพัน มิทราบว่าจะตกอยู่ในสภาพเช่นไร พวกคหบดี นางยังสามารถออกแรงช่วยได้เล็กน้อย ตรวจสอบคนจนแน่ใจแล้วส่งรายงาน ซานหลางก็จะกราบทูลจักรพรรดิให้ส่งคนไปติดต่อเอง นางทราบมาว่าเครือข่ายข่าวกรองของพวกพ่อค้าเริ่มสานเป็นรูปเป็นร่าง ทำให้ต่อไป จักรพรรดิจะไม่ถูกเหล่าขุนนางหลอกลวงเพชรทูล แต่คิดไม่ถึงจริงๆว่าจักรพรรดิเจิ้งเต๋อจะทรงพระปรีชาสามารถถึงขนาดมัดใจพวกชาวยุทธ พวกโจรและอันธพาลจากเมืองหนานตูจนยอมเป็นหูเป็นตาเป็นแขนขาช่วยให้พระองค์ทรงแผ่บารมีออกกว้างขึ้นเรื่อยๆ ไม่เพียงแค่ในเมืองหลวงยังขยายครอบคลุมไปทั่วทั้งเหนือใต้อีกด้วย ที่นางรู้ก็เพราะจักรพรรดิไม่สะดวกที่จะต้อนรับคนพวกนี้ จึงทรงหยิบยืมเรือนสวนพักพิงของซานหลางอย่างไม่ละอายพระทัย เพื่อใช้เป็นที่ประชุมหารือ ฟังจากสำเนียงการพูดที่ผสมผสานกันหลากหลายท้องถิ่น ท่าทางถือดาบถลึงตาใส่กันอย่างไม่ลดราวาศอก มีหรือนางจะดูไม่ออก แม้ว่าจักรพรรดิทรงกังวลจึงส่งองครักษ์ลับมาเฝ้ารักษาความสงบเรียบร้อย แต่นางยังคงโทสะลุกโชน แอบด่าจักรพรรดิชาติสุนัขในใจเป็นร้อยรอบพันรอบ ทั้งๆที่นางควบคุมดูแลคนในเรือนอย่างเข้มงวด หนำซ้ำยังมีองครักษ์ลับคอยสอดส่องดูแล แต่พวกที่ไม่เห็นกฎหมายอยู่ในสายตากำเริบเสิบสานจนเคยตัวเหล่านี้ พอกรอกสุราเข้าปากไม่กี่ถ้วย ก็ขาดสติสัมปชัญญะ บุกเข้ามาในเรือนนั้นยังพอทำเนา แต่ยังถือโอกาสทำเป็นเมาลูบมือจีเสียงอีกด้วย คราวนี้วงแตกแล้ว บ่าวไพร่สกุลเฝิง เป็นพวกที่ชอบเข้าข้างคนอ่อนแอ สัมมหาอะไรกับจีเสียง ยังเป็นแม่บ้านอาวุโสของเรือนสวนพักพิงอีกด้วย หรูอี้ซึ่งสองสามปีมานี้ นิสัยดุร้ายขึ้น หยิบฉวยไม้นวดแป้งได้ ก็ฟาดหน้าให้ทันที นักเลงคนนั้นบันดาลโทสะชักดาบ กับถูกบ่าวไพร่สกุลเฝิง กรูกันเข้ากุ้ม รุมด้วยกระบอง เกือบลุกลามใหญ่โต เป็นการเผชิญหน้ากัน เดือดร้อนองครักษ์ลับ ต้องปราดเข้ามาขวาง จับโจรที่พอสุราเข้าปาก ก็อยากจะเค้านารีคนนั้นมัดไว้ จื่อซิ่งเดือดดาลจนตวาดเสียงแหลม จับโยนออกไปให้หมด บ่าวไพร่สกุลเฝิง ไม่สนแล้วว่าอีกฝ่ายจะถือดาบหรือสะพายกระบี่ คุณหนูสั่งให้โยนก็ต้องโยน ต่างม้วนแขนเสื้อตระเตรียมลงมือ นักเลงคนอื่นๆมีหรือจะยอม ทำเอาสถานการณ์ชุลมุนวุ่นวายไปหมด สุดท้ายหัวหน้าองครักษ์ลับ ต้องสะอึกกายออกมาคารวะขออภัย พอเห็นแววตาเฝิงฮูหยิน ยังคงสาดประกายดุร้าย ก็เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนหันไปคุกเข่าให้จีเสียง ขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เดิมทีจีเสียงไม่คิดจะให้อภัย แต่ผู้อื่นยอมทำถึงขนาดนี้ จะให้นางเล่นตัวต่อไปได้อย่างไร ท่านเขยเรียกชายผู้นี้ว่าใต้เท้ามู่ ขุนนางระดับสูง มาคุกเข่าให้กับสาวใช้เล็กๆคนหนึ่ง ต่อให้ในใจสะอิดสะเอียนเพียงใด ก็จำต้องข่มไว้ มิอาจทำให้ท่านเขยกับพวกใต้เท้าทั้งหลายต้องผิดใจกัน ใต้เท้าคนนี้ก็ร้ายกาจสุดขีด นางแอบด่าในใจ แค่มองปราดเดียวก็ดูออกว่าจุดสำคัญของเรื่องอยู่ที่ตรงไหน จึงหันมาบีบคั้นเอากับนาง นางต้องหันไปขอร้องคุณหนูอย่างนุ่มนวล โยนความผิดทั้งหมดไปที่สุรา สุรานี้ไม่ใช่ตัวดีเลยจริงๆ ทำลายความสนิทสนมกลมเกลียว ดังนั้นหลายวันนับจากนี้ อย่าได้มีสุราอยู่ในบ้านอีกเลย ส่วนเนื้อกินมากก็จุกเสียดอารมณ์ร้อน ทุกคนเปลี่ยนมากินเจสักหลายวัน จะได้ไม่เกิดอาการบุ่มบ่าม เลือดร้อนเช่นนี้ขึ้นมาอีก ในที่สุดข้อเสนอให้กินเจนี้ก็ทำให้จื่อซิ่งที่หน้าบึ้งยิ้มออกมาได้ เพียงแต่เพิ่มเงื่อนไขอีกข้อ บอกว่านางชอบฝึกวิทยายุทธ แต่น่าเสียดายที่ถูกเลี้ยงดูอย่างกุลสตรี ไม่มีโอกาสได้ประมือกับใคร วันหน้าขอให้ชาวยุทธทั้งหลายผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาชี้แนะสักครา ดูเผินๆเหมือนเรื่องราวได้ปิดฉากลงอย่างนุ่มนวล ทว่าความจริงมีมากมายหลายคนที่ต้องหลั่งน้ำตาอยู่ในใจ ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ